โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็ผมจะมาอัด วิดีโอนะครับ สั้นๆแนะนำนะครับ เรื่องของ Intro to Terrakit นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็น tool ใหม่ที่ผมพัฒนาขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อมาแก้ปัญหาเฉพาะทางที่ผมเจอในการบริหารจัดการ Infra ที่มีขนาดใหญ่ มากยิ่งขึ้นละกันนะครับ ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ทีนี้เล่าให้ฟังก่อนครับว่าวันนี้ ในโลกของ Infrastructure เองเนี่ยในโลกของ DevOps เองเนี่ยมันก็มีคนพยายามสร้างเครื่องมือขึ้นมานะครับ ที่เป็นลักษณะของ IaC ใช่ไหม อ่าซึ่ง IaC พวกนี้มันก็คือ Infrastructure as a Code เนาะคือการควบคุม Infra ด้วยโค้ดนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยมันก็มีหลายเจ้ามากเลยนะครับ โดยโดยที่ถ้าเกิดเป็นแต่ละ cloud แต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือ IaC ที่เป็นของตัวเองใช่ครับถ้าเกิดเป็น Azure ก็จะเป็น Azure Bicep ถ้าของ Terraform เนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้ได้ทุกเจ้าเนาะเราก็สามารถ ไปติดตั้ง provider ของ Azure อาจจะเป็นของ อไปต่อกับ Cloudflare อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ Terraform ก็เป็นช่องทางที่ค่อนข้างสะดวกนะครับ กับการใช้งาน Multi Cloud เนาะ นะครับ ทีนี้ มาดู requirement กันบ้างนะครับทำไมผมถึง ต้องลงทุนนะครับ สร้าง framework ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นการ แล้วในโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องมืออะไร แล้วมันยังไม่ตอบโจทย์ requirement อะไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน กันกว้างขวางเลยว่าเครื่องมือที่มันมีปัจจุบันเนี่ยมัน มันไม่เหมาะสมหรือ ลักษณะของการดีไซน์ของ Infra ที่ผมใช้งานเนี่ย มันมันดีไซน์ไม่ดีพอจนเลือกจน Terraform ไม่ตอบโจทย์นะครับ หรือเครื่องมือ IaC ปัจจุบันไม่ตอบโจทย์ มันก็จะมีของสองประเด็นว่า Infra ไม่สอดรับกับ เครื่องมือ IaC เนาะหรือ IaC จริงๆเนี่ยมันมีข้อจำกัดที่ทำให้ไม่สามารถตอบรับ เงื่อนไขของ Infrastructure ได้นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ผมเองเนี่ยก็ติดปัญหาอยู่นานนะครับในการบริหารจัดการ ในการบริหารจัดการตัวของ Infrastructure นะครับ นานมากๆนะครับ แล้ว ผมพบว่าผมใช้เวลากว่าสอง สองปี สอง ปีนะครับ ที่ รู้สึกว่าตัว Infrastructure เองเนี่ยก็ถูก freeze ไว้นะครับ แล้วก็เนื่องด้วยว่าเราเองเนี่ย ใช้ Infrastructure ที่เป็นลักษณะของ PaaS ซะเยอะนะครับ แล้วก็ลักษณะของ PaaS เนี่ยมันจะเป็นในมุมมองของ deployment มากกว่าจะเป็นลักษณะของ อพวก Infrastructure ที่เป็นลักษณะของ Solid Infrastructure เช่นว่าจะเป็น วี เอ็ม พวก Blob Storage หรือว่าพวก Network อะไรพวกนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีของที่เป็นลักษณะของ deployment object เยอะ ฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลง over time อยู่ แล้วก็ในในการทำงานเนี่ยมันมีการ support ลูกค้าหลากหลายมิตินะครับ แล้วก็แต่ละลูกค้าเนี่ยก็มีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ระบบต้องทำงานร่วมกันได้นะครับ ฉะนั้นมันก็เลยกลับมาที่ตัวของ requirement ว่าทำยังไงที่เราจะสามารถ handle ปัญหาเหล่านั้นได้นะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือผมเองเนี่ยกับทีมเนี่ยก็เห็น Terraform แล้วในแต่ละ Terraform เนี่ยมันก็ถูกสับแยกไปแต่ละ env อีกนะครับ ใน env แต่ละ env ก็มี Terraform เป็นของตัวเอง เป็นโปรเจกต์ของตัวเองนะครับทำให้เกิด source code ที่ duplication เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ Terraform Module นะครับ Terraform Module เนี่ยเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ หรือเป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งละกันสำหรับ Terraform นี้ ที่เราสามารถ refactor พวกตระกูลของ resource ต่างๆ ที่เราจะควบคุมผ่าน source code เนี่ยได้นะครับ มันจะก็จะกัดมีการจัดกลุ่มกลายเป็นกลุ่มนะครับ เราจะเปรียบเทียบว่า Terraform Module เนี่ยเหมือนฟังก์ชันในภาษา programming ก็ได้นะครับ แต่ Terraform Module เองเนี่ยใน Terraform เองก็มีข้อจำกัดในหลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างเช่นเรื่องของอไม่สามารถที่จะส่งพารามิเตอร์บางอย่างเข้าไปได้ตัวอย่างที่ผมมีความจำเป็นจะต้องใช้ก็คือเรื่องของการ ignore life cycle นะครับ การ ignore life cycle เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เราไม่อยากให้ไปแก้ไขผ่าน Terraform อย่างเงี้ยครับ แล้วตัวถ้าเราเรียกผ่านโมดูลไปมันจะทำไม่ได้นะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเราทำงานกับ infrastructure ที่มันเป็น PaaS นะครับ ที่เราไม่ได้เป็นคน handle เองเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ทาง Cloud Provider เนี่ยเขามีการใส่ property อะไรบางอย่างมานะครับ หรือเราเป็นการใช้ฟีเจอร์บางอย่างของ Cloud Provider ที่เป็น no code นะครับเขาก็จะมีการ inject property อะไรพวกนี้เข้ามานะครับ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเข้าไป handle เรื่องพวกนี้นะครับแล้วพวกนี้เราก็เหมือนกับก็จะแวแวค่อนข้าง wary นะครับ ทีนี้จากเหตุผลที่ว่ามาเนี่ยครับ มันก็จะมีหลากหลายเหตุผลนะครับ สุดสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุป requirement อีกทีหนึ่งที่ผมอยากจะอยากจะ develop infra ไปในทิศทางไหนนะครับ แต่ว่าจากปัญหาที่เจอเนี่ยเราพบว่าเรามี resource ที่ต้อง handle อยู่ใน Terraform เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณขั้นต่ำคือ ห้าร้อย นะครับ ไม่รวม monitor resource นะครับ อันนี้จะเป็นแค่ solid resource เฉยๆ แล้วแล้วตัวอย่างก็คือแยก code base กันหมดเลยนะครับ ในแต่ละ env นะครับ แล้วเรามี code base เรามี env ที่ต้อง handle ค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยกลับมาที่แต่โจทย์ว่าวันนี้ผมอยากที่จะทำ single code base นะครับทำยังไงก็ได้ที่เราสามารถมี single code base แล้วแต่ละแล้วใน single code base เนี่ยสาสามารถที่จะ support นะครับ infrastructure นะครับในทุกๆ condition เลยนะครับที่เป็น IaC ทีนี้ในหลายๆคนเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออเครื่องมือปัจจุบันมันก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะทำไมต้องสร้างใหม่ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่า ผมเองเนี่ยไม่เข้าใจเครื่องมือ หรือผมดีไซน์ไม่ดีพอ แต่เนื่องด้วยข้อจำกัดทางด้านซอฟต์แวร์ที่ที่ผมทำงานอยู่ละกันนะครับ มันมีมันมีเงื่อนไขเยอะมากที่ทำให้ผมต้องเข้าไปจัดการ IaC นะครับ หรือว่า source code ที่ control infra เนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในในหลายๆคนก็จะบอกว่าเออเนี่ยแต่ละ env เนี่ยจะต้องมี infrastructure เหมือนกันนะครับ ใช่และไม่ใช่นะครับของผมเนี่ยถามว่าเหมือนกันได้ไหมได้แต่ราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยก็คือสูงนะครับดังนั้นเราก็จะมีวิธีการบริหารจัดการ infrastructure ในใน development กับใน production เนี่ยที่แตกต่างกันเพื่อลด cost นะครับหรือเราก็จะมีเรื่องของแต่แต่ละมีมี flag การเปิดปิดการทำงานไม่เหมือนกันถ้าเป็น production เนี่ยเราก็จะมีการใช้ flag แบบหนึ่งถ้าใน dev เราก็จะใช้ flag แบบหนึ่งครับพวกนี้มันก็จะเริ่มเพิ่มความซับซ้อนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของปัญหาเรื่องของ code duplication นะครับ เนื่องจากว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ฟีเจอร์ตัวหนึ่งยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ ignore change นะครับ ที่อยู่ในส่วนของ life cycle ของ Terraform เนี่ยตัวนี้มันไม่สามารถ pass ลงไปในโมดูลได้นะครับทำให้ผมไม่สามารถ refactor บาง source code เนี่ยไปเป็นโมดูลได้ครับ เพราะว่าผมยังคงจำเป็นจะต้องใช้เรื่องนี้อยู่นะครับ ดังนั้นผมก็เลยต้องเขียนเป็น bare resource ไป แล้วก็ต้อง duplicate code ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ fine grain ได้ว่าสมมุติว่าผมทำโมดูลของ tenant A มา แล้วผมทำโมดูลของ tenant B ของ tenant มา ซึ่งลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีมีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองใช่ไหมครับ แต่ละ tenant มีลูกค้ามีเซิร์ฟเวอร์ของมีมีเซตของเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง สมมติว่าผมต้องการ override parameter ของเซิร์ฟเวอร์ A แต่ไม่ override parameter ของเซิร์ฟเวอร์ B มันก็ทำได้ยากมากๆ ผมยังหาวิธีทำไม่ได้นะครับในการผ่านทำ Terraform ปกติ เรื่องของ multi architecture นะครับ multi tenant เนาะ เรื่องของเรื่องของตัว condition ในการสร้างต่างๆเพราะมันมีข้อจำกัดเต็มไปหมดเลยครับในเครื่องมือปัจจุบันนะครับ ก็เลยอยากก็เลยเป็นสรุปของ requirement วันนี้ว่า ผมเองเนี่ยอยากจะทำเป็น single code base นะครับที่สามารถรันได้ทุก environment ไม่ว่าเราจะถูกรันอยู่บนเงื่อนไขอะไร ไม่ว่า infrastructure จะถูกตัดทอน ถูกลดถูกลดรูปนะครับให้เล็กลงหรือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เราสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัว source code เนี่ยยัง support ในหลาย ๆ มิติของการใช้งานนะครับ เช่นไม่ว่าจะเป็น multiple env multiple tenant นะครับ multiple slot นะครับ อย่างเช่นเรื่องของการทำ blue green deployment แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็ support เรื่องของ site active site ดี อาร์ site ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะ support ทีนี้ มาว่าด้วยเรื่องของอ่า Terraform HCL นะครับ ปัญหาของ Terraform ปัจจุบันก็อย่างที่บอกไปก็คืออพอพอโค้ด Infra มันใหญ่ขึ้นนะครับ มันมีข้อจำกัดต่างๆ มากมายเนี่ย การที่เรา scale Infra ออกไปเนี่ย มันเริ่มทำไม่ได้แล้วครับ มันเกิด code duplication เยอะมากนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Terragrunt นะครับ CDKTF หรือ Pulumi เองเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีมากนะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดละกันนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนเองก็ได้มีโอกาสคุ้นเคยกับเครื่องมือพวกนี้แล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็มันก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงาน reusable ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรากลับไปที่ requirement ของผมเองเนี่ย จะเห็นว่า requirement ของผมเนี่ยจะ flexible แล้วก็ reusable ได้เยอะกว่าสิ่งที่เครื่องมือปัจจุบันทำได้นะครับ ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ ผมก็จะมาเล่าว่าทำไมผมถึงจะสร้างตัวตัวตัว framework ขึ้นมานะครับ ชื่อ Terrakit ทีนี้ก่อนที่จะเราไปถึงเรื่องของ Terrakit เนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่า เวลาที่เราเขียน CDKTF เนี่ยว่าเขียน Pulumi เนี่ย จริงๆไม่ต่างกันก็คือเราก็ declare เป็นโค้ดภาษาที่ไม่ใช่ภาษา HCL นะภาษาที่เราถนัดกัน เช่น TypeScript C Sharp Golang อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้สมมติว่าลองดูนะ สมมติว่าถ้าเกิดผมใช้เป็น CDKTF นะทั่วไปนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับ ตัวนี้ตัว CDKTF Starter ตัวนี้เนาะที่ผมทำ template ใน Organization ของ Thaitype นะครับ ถ้าเรามาดู source code กัน โอเคครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยก็คือถ้าเรามานั่งดูดูโค้ดของเจ้าตัวของอ่าส่วนของ CDKTF เนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้มันแทบไม่ได้ต่างกับเวลาเราทำในส่วนของ Terraform เลย ก็คือเราก็ declare เป็นบล็อกบล็อกทุกอย่างเกิดขึ้นใน constructor หมด เราอยากได้ provider Azure เราก็ import มันเข้ามา เราอยากได้ resource group เราก็ import มันเข้ามา เราอยากได้ storage account เราก็ import มันเข้ามา มันก็จะเป็นบล็อก แล้ว config พวกนี้มันก็จะเหมือนกับใน Terraform HCL ที่เขาที่เขามีการ build convert กันมาเป็น TypeScript อีกทีเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ลงรายละเอียดนะครับ ทีนี้ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าพวกนี้สุดท้ายแล้วนะเราจะเจอปัญหาเดียวก็คือเรา reuse ไปได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราต้องการจะเอา stack นะครับ stack เนี่ยเปรียบเทียบเหมือนให้เรามองภาพว่ามันคือ Terraform root module หนึ่งอันใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเอา stack เนี่ยไป reuse ใช้เนี่ย แต่เราไม่สามารถ override stack ได้เนี่ย เพราะว่าข้อมูลพวกนี้มันถูก fix ไว้แล้วเนี่ยที่ stack ตัวนั้นอยู่นะครับ ถ้าเราจะเอา stack ไปถูกใช้งานในหลากหลายสถานการณ์เนี่ย เราไม่สามารถที่จะทำได้อย่างง่ายดายนักนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะบอกว่า เราอาจจะใส่เงื่อนไขอะไรบางอย่างมา เราอาจจะมีการแก้ไขบางพารามิเตอร์ไป หรือบาง resource ที่มันเป็น legacy มันเป็น legacy resource ที่ชื่อมันไม่ตรงกับ naming convention ของเรา เราก็ต้องมีการ harden ชื่อชื่อ resource ลงไป พวกนี้ครับ เราไม่สามารถ overriding ลงไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาคร่าวๆ อันนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือถ้าเราสังเกต syntax ของตัว CDKTF เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะต้องประกอบไปด้วยการสร้างคลาสขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ สร้างคลาสแล้วก็ส่งตัวของ construct object เข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมาจากสิ่งที่ว่าเป็นแอปนะครับที่มาจาก CDKTF นะครับ แล้วเราต้องการเขาต้องการ ไอ ดี เพื่อ refer หา resource ตัวนั้นนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น config ซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ย เวลาเราเขียน CDKTF เนี่ย โดยหลักการเนี่ยมันก็จะ simple มาก สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็น Terraform ฉะนั้น Terraform เนี่ย outcome ของ CDKTF เนี่ย เวลาเราสั่ง sync นะครับ เราสั่ง sync เนี่ย สั่ง CDKTF sync เนี่ย มันจะได้เป็นไฟล์ JSON มาหนึ่งซึ่งไฟล์ JSON ตัวเนี้ยมันก็คือ Terraform ที่ equivalent to เนาะก็คือเหมือนกับไฟล์ ของไฟล์ที่เป็น Terraform ของเราที่เราเขียนเป็น HCL มันก็คืออันเดียวกันแล้วเอาเอาตัวนี้เป็น run plan run อะไรได้ต่อไปนะครับ ทีนี้ก็จากที่เล่ามาทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็น CDKTF นะครับ หรือ Terragrunt เองเนี่ยที่ผมไปดูมาเนี่ยใน Terragrunt เองเนี่ยก็มีความสามารถในการใส่ พารามิเตอร์ลงไปนะครับ ก็ค่อนข้างได้ละเอียดมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์ผมนะครับ หรือในส่วนของ Pulumi เองนะครับ ก็ถ้าเราดูในตัวอย่าง source code ของ Pulumi เองเนี่ย ก็จะมีการ declare ลักษณะคล้ายๆคลึงกับ คล้ายๆคลึงกับ Terraform นะครับ ก็คือมีการเขียนเขียนเป็นคลาสเหมือนกัน แล้วก็มีการ declare ไป ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ก็ reuse ยากอีกนะครับ ทีนี้ผมก็เลย come up with the framework ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Terrakit นะครับ ทีนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน ใน Terrakit เนี่ยครับ ถ้าเราดูเนี่ยในผมจะมีเป็น repo ตัวอย่างมาให้นะครับ เป็น starter นะครับ เนี่ย ถ้าเราเข้ามาที่ส่วนของ Thaitype นะครับ Terrakit เนี่ย เราจะเห็นว่าเราจะเห็น repo Terrakit อยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัว starter project นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน release ตัวแรกนะครับ ที่ผม release ไปเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ คือ release ไปเพื่อให้คนอื่นลองใช้นะ จริงๆ ก็คือให้น้องในทีมเนี่ยลองใช้ แล้วก็ลองลองเอา source code ปัจจุบันเนี่ยที่เป็น Terraform เนี่ยลอง migrate ดู แล้วก็ลองดูว่าติดปัญหาอะไรไหม แล้วก็ค่อยๆ develop ตัวซอฟต์แวร์ตัว framework ขึ้นไปนะครับ ทีถ้าเรากดมาตัวนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็น starter เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูแบบเร็วๆเลย ตัว starter ตัวนี้ทำอะไรบ้างนะครับ มันก็จะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูในในเครื่อง local ดีกว่า starter นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ที่เรา clone ตัว starter มาแล้วนะครับ ตัวนี้เนื่องจากมันเป็นเวอร์ชันแรกเนาะที่ที่ลอง release มานะครับอะไรหลายๆอย่างยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พอเห็นคอนเซปต์คร่าวๆของการนำไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมขอติดตั้งแพ็กเกจเลยนะกันนะครับ อันนี้ตัวโปรเจกต์ตัวนี้จะใช้เป็น Modern Stack เลยก็คือว่าถ้าเราดู template default ของ CDKTF เนี่ยเขาจะใช้เป็น TypeScript ที่เป็น T S C เนาะ compile เป็น JavaScript ก่อน แล้วก็เอา JavaScript เนี่ยไปรันผ่าน library ของทาง Construct นะครับที่เป็นของ CDKTF นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้นะก็ใช้เป็น Bun ก็คือรันผ่าน TypeScript โดยตรงเลยก็สังเกตก็คือตรงนี้นะครับบรรทัดที่สามเนาะก็ใช้เป็น Bun โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมลง Bun นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเนาะก็ไปดูส่วนแรกกันนะครับ ส่วนแรกกันนะครับก็คือจะเป็นส่วนของการ declare config ต่างๆนะครับยังมันต้องสนใจเรื่องของ override resource ก่อนนะครับ ให้ดูส่วนของแอปก่อนฟังก์ชันนี้เป็น create stack นะครับซึ่งผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวไส้ในเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู ในตัวของ create stack เนี่ยมันจะมี identifier อยู่ครับ identifier เนี่ยจะบอกว่า stack เนี่ยถูกไปใช้ใน environment ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนไอเนี้ยผมกำหนดว่า stack ตัวนี้นะถูกใช้ใน production slot production นะครับ ก็คือ blue green เนาะ production กับ staging อะไรเงี้ยนะครับ site เป็น active นะครับ ทีนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเช่น site เป็น D R ได้นะครับ หรือ slot เป็น staging ได้นะครับ หรือ env ก็เป็น env อื่นๆก็ได้นะครับ แปลว่าเราจะมี combination ของ stack พวกนี้ครับ ลงมากี่อันก็ได้นะครับ ตามที่เราคิดว่าเราจะ use reuse ตัว stack เนี่ย โดยโดยที่หลากหลาย environment กันนะครับ ทีนี้พอเราบอกว่าโอเคเราเราเรามี stack เดียวกัน แล้วเราสามารถ reuse ใช้ได้ถูกไหมครับฉะนั้นการที่มันจะ reuse ใช้ได้เนี่ยแปลว่าตัว framework เนี่ยมันจะต้องสามารถ inject ตัวของ provider ลงไปได้นะครับ ซึ่งตัว framework เนี่ยก็มีช่องทางให้ inject provider ลงไปนะครับ ซึ่งพอเรา inject provider ลงไปแล้วเนี่ย คนที่เป็นคนเขียนไส้ใน stack นะครับ ก็จะรับ provider มา แล้วก็ใส่ลงไปในแต่ resource เพื่อ control พวก credential ต่างๆ ว่าใครมีสิทธิ์สร้างอะไรที่ไหนยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ override ในส่วนของ override เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดหลังสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูการ declare ข้อมูลใน stack ก่อนนะครับ เวลาที่จะ declare ข้อมูล stack นะครับ มันจะมีหลักๆเนี่ยอยู่ สอง ส่วนหลักๆ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยผมจะต้องกำหนดตัวของ schema ของ interface ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่ง interface ตัวนี้มันจะต้องประกอบไปด้วย identifier ที่เราบอกว่าเราจะให้ stack เราเนี่ยเป็นการมีความเป็นไปได้ของ identifier ของ env อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะใส่ provider อะไรบ้างเราก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วเราจะต้องสร้างฟังก์ชันตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อ create my stack ซึ่งตรงนี้เนี่ยแล้วแต่เราเลยนะครับ แต่หลักๆเนี่ยมันต้องการ สอง ตัวนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยเขียนฟังก์ชันช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เขียนให้ดูก่อน ตัวนี้ก็จะสร้างสิ่งที่ว่าเป็น Terrakit Stack ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Terrakit Stack เนี่ยจริงๆเราโดยหลักการหลังบ้านมันเนี่ย มันก็สืบทอดมาจาก Terraform Stack อีกทีหนึ่งนะครับ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวของเจ้าตัวของ Terrakit เองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากที่ CDKTF ทำได้เลยครับ มันคือ framework ที่ครอบการทำงานของ CDKTF อีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัว Terrakit Stack เนี่ยก็จะมี behavior เหมือนกับ Terraform Stack เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะเพิ่มความสามารถในการจัดการข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับ จากการ type ต่างๆนะครับ ทีนี้ก็สร้าง Terrakit Stack ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้าง class ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าสร้าง Object ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Terrakit นะครับ ซึ่ง Terrakit ตัวนี้รับ Terrakit Stack เข้ามานะครับ แล้วก็มีการ set controller นะครับ controller เนี่ยคือหัวใจสำคัญของ Framework Terrakit นะครับ ถามว่า controller คืออะไรนะครับ controller เนี่ยหลังจากที่เราเอา interface ที่เรา declare ข้างบนแล้วเนี่ยใส่ไว้ใน Terrakit Stack แล้วนะครับ ตรงเอาตรงนี้เนาะเราก็มีการสร้าง object ของ Terrakit Controller ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัว Terrakit Controller เนี่ยจะมีหน้าที่ในการ define resource ต่างๆนะ เวลาที่เราเหมือนเราเขียนลงไปในใน Terraform ครับมันก็จะเราต้องเขียน resource ด้วยนั่นใช่ไหมครับอ่ะใน Terrakit ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องมีการ define resource ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น syntax ของ Terrakit ที่ผมดีไซน์ไว้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดใครสังเกตเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคล้ายๆ เหมือนเป็น builder pattern นะครับ ใช่ครับ เพื่อให้ตอบโจทย์กับ design pattern ของ TypeScript ที่มันจะสามารถ infer type ได้นะครับ ทีนี้ในตัวของ pattern ของ resource พวกนี้มีอะไรบ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดู หนึ่ง อันนะครับ ตัว resource เนี่ยจะเห็นว่า resource เนี่ยเป็นการบอกว่าเราจะใช้ resource resource block ของ Terraform นะครับ เรากำหนด ไอ ดี ให้มันนะครับกำหนด type สังเกตก็คือ type resource group ตัวนี้มันไม่ใช่เป็น string หรือ variable นะครับ แต่มันเป็น class เห็นไหมครับ resource group เนี่ยถ้าเรากดเข้าไป ตัว resource group เนี่ยเป็น class เลยนะครับ แล้ว config เนี่ยก็คือ config ที่เกิดขึ้นจากพวกพวก config ของ resource ของเรานั่นเองนะครับ ที่เราจะ config ซึ่ง config ตัวนี้ก็จะรับเป็น callback function ไปนะครับ ก็คือมันจะถูกเรียกภายหลังนะครับ ภายใต้ภายใต้ framework เนี่ยเป็นคนเรียกให้นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะเขียนแตกต่างกับในส่วนของ CDKTF อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ใน CDKTF เนี่ยเราจะเขียนเป็นคลาสอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเขียน new เขียนแค่บอกว่าคุณจะสร้างคลาสอะไร แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวระบบเนี่ยมันจะไปบอกให้ว่าใน config เนี่ยมันควรจะเป็น type อะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมใช้ type เป็น resource group config เนี่ยมันจะเป็น type ของ resource group config อัตโนมัติ สมมติว่าผมใช้ type เป็น storage account เนี่ยมันก็จะ error เลย เพราะว่า config type เปลี่ยนเป็น storage account config แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น auto infer type อัตโนมัตินะครับ และเราก็สามารถเอา provider ที่เกิดขึ้นจากการ declare ข้างนอกเอามาใส่ไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูเรามาดู resource ตัวที่ สอง กัน resource ตัวที่สองเนี่ยก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือมีการกำหนด ไอ ดี กำหนด type นะครับ แล้วก็เราก็บอกว่า config เราจะ config อะไรนะครับ สิ่งที่แตกต่างของ resource ตัวที่สองเนี่ยก็คือมีมันมี output นะครับ output เนี่ยก็คือสิ่งที่ได้จากผลลัพธ์จาก resource ก่อนหน้านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากเอา resource group name จาก resource group ที่ผมสร้างไว้แล้วเนาะผมก็แค่สั่ง output นะครับ มันก็จะ type safe ให้เลย output แล้วก็สั่ง dot มันก็จะบอกว่าในเนี้ยมีแค่ resource เอ หนึ่ง อย่างเดียวนะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราจะเอา property อะไรของของ resource group แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น type safe หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ resource ประเภทที่ต่อไปนะครับก็คือ เอ สาม นะครับ เอ สาม เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เป็น if เนาะ if เนี่ยคล้ายๆกับเวลาเราใช้เขาในใน Terraform ละกันนะครับ แต่ว่าผมทำเพิ่มขึ้นมาให้สะดวกสบายนะครับ อันนี้เราก็สามารถใส่ if ได้นะครับ เวลาที่เราใส่ if เข้ามาเนี่ย แล้วเราต้องการจะ access ตัวที่สามเนี่ย เราจะเห็นว่า output ของมันเนี่ย มันจะเป็นหรือ undefined นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เรามีการใส่ resource เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ลงไปแล้วนะครับ เอ หนึ่ง เนี่ย มันเป็น static resource เนาะ เอ สอง เป็น static แต่ เอ สาม เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขเป็น if อยู่ ฉะนั้นเนี่ยมันตัวเองมันจะเปลี่ยนเป็น optional คือมันไม่รู้ว่ามันจะมี value หรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะมีการทำ nullish ไว้ใช่ไหมครับ ในภาษา TypeScript นะครับ แล้วเราก็มีควรจะมีการทำ fallback value ออกไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเขียนอะไรลงไป หรือจะทำให้มัน throw error ก็ก็แล้วแต่เราจัดการเลยนะครับ อันนี้ก็นะครับ จะเห็นได้ว่าพอเราใช้ controller เนี่ยครับ มันเป็นตัว declare นะครับ ที่ทำให้เรา declare ตัวตัว resource ของ Terraform เนี่ย ที่เป็นภาษาของ CDKTF เนี่ยได้ง่ายนะครับ แล้วก็มัน provide type safe ให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็จุดเด่นสำคัญเลยนะครับของ Terrakit เองเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการ override type นะครับ การเอา override เนี่ยคืออย่างที่บอกไปว่าสิ่งสำคัญที่สุดและปัญหาใหญ่สุดของการที่จะ scale Infra ให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยคือการ override ของเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นใน Infra เพราะว่าใน Infrastructure เราเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เกิดการแก้ไขจุดเล็กๆน้อยๆครับ เช่นสมมติว่าผมบอกว่าผมมี source code หนึ่ง แล้วผมเอา source code ตัวนี้ไปใช้ในหลาย env ไปใช้ในหลาย tenant แล้วแต่ละ tenant ก็อาจจะมี config ไม่เหมือนกัน แต่ละ env ก็อาจจะมี config ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ยังไม่มีเครื่องมือตัวไหนทำได้แต่ที่ผม research มาเนี่ย ก็คือความสามารถในการ override แต่ละ config ที่เราต้องการลงไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน กลับไปที่หน้า override resource กันครับ ผมก็เพิ่ม field ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อว่า override resource นะครับ ใน override resource เนี่ย มันจะรู้เลยว่าเวลาที่เราสร้าง stack มาครับ มันมี resource ที่ register ลงไปใน controller เนี่ยอะไรบ้างนะครับ นั้นเนี่ยเราก็เลยสามารถที่จะเอา resource พวกนั้นมา reference ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราต้องการจะแก้ไขตัว เอ หนึ่ง ใช่ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน override นะ เดี๋ยวเอาออกไปก่อน ก่อน override เดี๋ยวผมลอง sync ให้ดูก่อนนะครับ Sync เนี่ยก็คือการแปลงโค้ดจาก CDKTF ให้กลายเป็นโค้ดของ JSON ของของ Terraform เนาะ เราจะเห็นว่าตอนนี้มันมีในนี้นะครับ มันจะมีเป็น resource group เอ หนึ่ง เนาะ เอ สอง เอ สาม นะครับ แล้วก็ เอ สี่ เนาะ ทีนี้ใน เอ หนึ่ง เนี่ย ถ้าเราดูใน เอ หนึ่ง เนี่ย เราเห็นว่าชื่อมันเนี่ยคือ อาร์ จี เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมต้องการอยากที่ override อาร์ จี เอ หนึ่ง ผมก็แค่บอกว่า ผมก็สั่ง resource override group นะครับ แล้วผมก็เอา เอ หนึ่ง ซึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ย มัน มันจะรู้เลยว่ามันจะไปเอา config ที่เกิดขึ้นในการ declare ตั้งแต่ใน stack ตรงเนี้ยที่ type ที่ถูกต้องเลยนะ มาให้เราตอนที่เราพิมพ์คำสั่ง override แล้วเราก็สามารถใช้ auto completion ของ TypeScript เนี่ยในการ suggestion ได้ว่า เราบอกว่าอยากเราอยาก override name ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ name เข้าไป เป็น my resource group demo ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ สมมติเอาชื่อนี้นะครับ เรียบร้อย ผมสั่ง sync ใหม่ อ่ะ ไปดูกัน เห็นไหมครับว่า name เนี่ย ก็จะถูก override ไปแล้วนะครับ เป็น my resource group my resource demo ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ทีนี้ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเกิดถ้าใครชอบนะครับ แล้วก็อยากติดตามการใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถติดตามเพจ Thaitype ได้นะครับ หรือว่ากดดาวนะครับ กดมา follow ได้นะครับ ก็ผมก็จะทยอย release ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมี ฟีเจอร์ใน issue นะครับ ที่รอ implement อยู่นะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดใครสนใจก็ลอง อ ใช้ตัว starter นะครับ ไปโคลนไปนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกขาดฟีเจอร์ตัวไหน แล้วก็ลองส่ง issue มานะครับ ถ้าเกิดผมคิดว่า มันค่อนข้างโอเค ก็เดี๋ยวค่อยเขียนมันไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ สรุปเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สรุปเลยก็คือว่า Terrakit เองเนี่ยก็เป็น tool ตัวหนึ่งนะครับ ที่คิดว่า เข้ามาตอบโจทย์ในการทำงานผมแล้วกัน ก็คือโจทย์ก็คือมันต้องเป็น single code base นะครับ แล้วก็สำหรับ infrastructure ในในทุกๆเงื่อนไขนะครับ ทีนี้ ผมก็คิดว่าตราบใดที่ยังไม่มีเครื่องมืออื่นที่มาตอบโจทย์แทน Terrakit นะครับ ก็ยังคงคิดว่า อาจจะต้องพัฒนา Terrakit ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนเข้าไปแทนที่ Terraform HCL ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ หวังว่านะครับ คนที่เข้ามาฟังนะครับ จะ ได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็มาแบ่งปันไอเดียซึ่งกันและกันนะครับ ใครมีเครื่องมือมีไอเดียใหม่ก็มาแบ่งกันก็ได้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวคงคิดว่าน่าจะอ่านภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย